Here we go, come with me and open your mind. Here we go, moving on, moving on, moving on. Then we know we never see each other again. Just look so fine.
อ่ะครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อันนี้เราก็มาอยู่กับ Cube World ใน part ที่สองนะครับ อันนี้เราก็มาอยู่กับเพื่อนใหม่ของเราที่มาเล่นนะครับนั่นก็คือจอห์นชาวไร่นั่นเองนะหรือบักเชนนั่นเองครับ เปิดไฟ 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 อยู่ไหนฮะ จอห์นชาวไร่
ย่า
อ๋อจอห์นจอห์นชาวไร่มาแล้วครับผม ชื่อชื่อบังซ่าฮะโอ้โห เล่นอาชีพอะไรครับ
วอริเออร์
ฮัลโหล
จ้า
<laughs> เอาถามว่าเล่นอาชีพอะไร
เล่นวอริเออร์ครับผม
Warrior สาย Berserker ครับ ดูก็รู้แล้วฮะดาบคู่อย่างนี้ต้อง Berserker แน่นอนนะครับผม โอเค
ใส่
แล้วถ้าใครที่เห็นอ่าใต้อ่าตรงคลิปนะฮะ มันจะเป็นช่องเหมือนอ่าเป็นแท็บแท็บชื่อของเกมนะครับอ่าถ้าใครมีเอฟเฟกต์ไอเสียงแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ส่งลิงก์ใต้คลิปหน่อยนะ ผมหาไม่เจอจริงๆ ทำได้แค่นั้นแหละ ขาดแค่เสียงอย่างเดียว ถ้ามีเสียงเนี่ยมันจะเฟี้ยวกว่านี้ เดี๋ยวเชนไปรอไปดูในคลิปได้เลย เพิ่งทำเองนั่นน่ะ <laughs> โอเค มันจะโปรขึ้นกว่าเดิม โอเคครับ อันนี้ก็อยู่ใน Cube World เป็นเวลาตอนนี้ก็เป็นคืนที่สองแล้ว น้องพีทไปต่างจังหวัดนะครับ เลยไม่ได้มาเล่น รู้สึกว่าจะสร้างตัวเหมือนกันเลยด้วยเนี่ย หัวแดงเหมือนกันเลย ก็อันนี้เราอยู่ที่ Land of Terodara ครับผม ก็อันนี้เวลาสี่ทุ่มสี่สิบห้า แต่ความจริงตอนนี้ที่เล่นกันก็สองทุ่มสามสิบแปดครับ หลังจากเลิกเรียนนะก็มาเล่นกัน ก็อาจจะอัพสัปดาห์คลิปสองคลิปอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค อันดับแรกนี่ผมก็ได้สอนเชนเล่นไปบางส่วนแล้วนะครับ ก็น่าจะพอเล่นได้แล้ว แต่ตอนคืนต้องเปิดไฟไว้ก่อน เพราะ generate map มาก็ตอนคืนเลยนะครับ เราใช้ map เดิม ส่วนเพชรเนี่ย อันนี้ผมเปลี่ยนมาเล่นตามเชนนะ เออ เล่นตัวใหม่เลยเพราะว่า เฮ้ย เสียงอะไรวะ ตัวอะไรมา ชักหลอนแล้วครับ ตอนคืนใน Cube World เนี่ยหลอนมากเลย เพราะว่ามันจะได้ยินเสียงจิ้งหรีดด้วยใช่ไหมเชน ของเชนได้ยินนะ
ถูกต้องครับ
เออ
ได้ยินแล้วครับ
เพิ่งตอนนั้นครับ ไป ไป ไปที่ อ่า เล่นตัวนินจาครับ ไปเล่นในซิงเกิล โอ้โห ตอนมืดเนี่ย ขี่กระต่าย หลอนเลย อื้อหือ ไม่ไหวครับ มันหลอนจริงๆ อย่างกับแบบถ้ามีตัวอะไรโผล่มาตอนแบบในวงล้อมไฟอย่างเงี้ย แล้วแม่งโผล่เข้ามาอย่างเงี้ย โอ้โห ตกใจนะฮะ โอเค อันดับแรกกด กด M เคน เปิดแมปก่อนเลย เราต้องไปที่เมืองก่อนนะครับ อันดับแรก ต้องไปที่ เท เทโรดาร่าซิตี้ครับ เทโรดาร่าซิตี้ โอเค เดี๋ยวเราหันหน้าเข้าหาเมือง โอเค ทางนี้เลยเชนตามมา ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
มา ขึ้นมา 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 เฮ้ยเสียงไมค์อ่ะเมื่อกี้ไมค์เชนช็อตเหมือนจะช็อตนะโอเคไม่เป็นไรไปครับ ตรงไปเลยไปตามทางเลยครับผมแล้วเดี๋ยวจะพาเชนเก็บเวลด้วยฮะ ผมก็เล่น Berserker เหมือนกันแต่ถ้าจริงๆเอานินจามาก็ได้เพราะนินจาโหดกว่าเล่นนินจาเลเวล ยี่สิบสี่แล้วมั้งครับ ส่วนเพชรเนี่ยเดี๋ยวจะพาเชนไปจับเพชรเหมือนกันผมได้จับกระต่ายน้อยมาแล้ว bunny ครับโอเค อันดับแรกมาที่ตรงนี้ก่อนเลยอ่าลืม ลืมบอกไปถ้าเจอของอย่างเงี้ยเชนมาก่อนเลย ก็เหมือนกับแนะนำวิธีเล่นไปในตัวแล้วกันนะครับ <laughs> ก็ทั้งสองคลิปเลยทั้งเชนทั้งพีทเลยอ่ะเนี่ยเห็นใยแมงมุมไหม ใยแมงมุม อ่าตีได้ตีเลย ตีเลยอ่าเสร็จแล้วก็เก็บของเลยเนี่ยที่มันหล่นมาใยแมงมุมเก็บเอาไปคราฟได้ครับ เสร็จปุ๊บอันนี้แคมป์ไฟ อ่า นี่กด R คือการคราฟนั่นเองแคมป์ไฟกด R คือการคราฟครับ อันนี้ก็คราฟอ่าซุปเห็ด ซุปเห็ดไปก่อนกดแท็บคือการเลือก
ครับตรงไหน
เลือก เลือกว่าเราจะกินอะไรอ่ะแต่อันนี้
ที่บ้านมึงเหรอตรง
ถ้าอะไรนะของตอนนี้เชนยังไม่มีพวกอุปวัตถุดิบในการ craft มันเลย craft ไม่ได้ถ้ายิ่งเรา level up เนี่ยอาหารที่เรา
ที่บ้าน
craft ก็จะบวกแบบเพิ่มเลือดเยอะขึ้นด้วย
ที่บ้านมึงเหรอ
ฮะ
ที่บ้านมึงเหรอที่พักมึงเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มันเป็นแคมป์ไฟมันจะมีทุกที่โอเคกด R เป็นการนอนครับแต่ไม่สว่างเหมือน Minecraft นะมันจะแค่เพิ่มเลือด นอนแล้วจะเพิ่มเลือดของเชนเพิ่มไหมเพิ่ม โอเคโอเคผมเพิ่มแล้วของเชนจะเพิ่มช้าหน่อย
ทำไม ทำไมทำไมกู planking วะ
เออมัน planking ทุกทุกตัว <laughs> แม่ง planking อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนอนนอนทับกันได้ปะวะแม่งทับกันไม่ได้ด้วยโอ้โหเซ็งเลยนะ โอเคเราไปกันต่อเลยไปไปที่เมืองกันต่อเทโรดาร่าเลยครับไป อันนี้น้ำตื้นนะ
เฮ้ยกูจมน้ำ
เดี๋ยวมือน้ำตื้นด้วยน้ำตื้น ไปครับ
กูจมน้ำตื้นได้
ตอนนี้เริ่มหลอนมากเลยเดินทางในตอนคืนเฮ้ยเฮ้ยเสียงนี้ ต้องมีเหตุร้ายครับแถวนี้ไม่ต้องมี ไอ้นี่แน่เลยวะ ไอ้พวกตัวไม่ดี อยู่แถวนี้แน่เดินหาก่อนครับ
โหเสียงแม่งหลอนมาก
เออใช่ใช่เป็นหลอนหลอนใครเดินทางตอนคืนเนี่ยขอให้เล่นกับเพื่อนนะครับเล่นคนเดียวนี่ถ้าขวัญอ่อนนี่จะตกใจแบบผมได้นะเพราะผมนี่โคตรขวัญอ่อน <laughs> โคตรขวัญอ่อนเลยแม่งเจอดีตกใจเล่นเกมผีนี่ไม่ไหวนะอ๋อติดติดติด อ๋อกระโดดขึ้นไงเอ้ยอะไรอ่ะ เชนเจออะไรอ่ะ
เจออะไรวะ
เดี๋ยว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 อยู่ไหนอ่ะ ดำน้ำ อยู่ไหน เอออยู่นี่เหรอ ไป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  เมื่อกี้มันเสียงอะไรวะ มันต้องมี
ว่าตอนนี้กูว่าได้ยินอยู่นะเว้ยกูว่า
พวกคนที่ตีกัน เอ๊ะเหมือนผมจะเห็นอะไรสักอย่างอยู่ตรงนู้น โอเค ปีนตรงขึ้นตรงนี้อ่ะ เชนเห็นไฟฮะ อ่า มาทางนี้เลย มาทางที่มีไฟอ่ะ โอเค มาเร็วไม่มืด น่ากลัว ที่ไหน โอ้โห ดำมากับน้ำเลย โอเค ไปต่อครับ อันนั้นมีแสงออกมาจากถ้ำ ใช่ถ้ำหรือเปล่า ใช่ป่าวะตรงนั้น มาสำรวจกันเลยครับ อุ๊ย โอ้โห อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้ว อะไร ถึงเมืองแล้วมั้งฮะ น่าจะถึงเมืองแล้ว ก็ต้องขึ้น มันมืดแต่มองไม่เห็นวะ จะขึ้นทางไหนวะเนี่ย โอเค ทางนี้ ทางนี้ โอเค ทางนี้ครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวหาก่อน อืม โอเค เจอแล้ว เสร็จแล้วก็เดี๋ยวพวกผมอาจจะไปเล่นเกมไอ้นี่กัน อะไรนะ Path of Exile อ๋อ เป็นเกมแนว อาร์ พี จี เอ้ย ไม่ใช่ละ โอ้โห นี่มันไม่ใช่เมือง มันคือแคมป์ไฟเหมือนกัน
สวัสดีครับผม
โอเค
อ้าว
ข้างหน้าเป็นเมืองฮะ เสียงอะไรวะ พากูหลอนเลยเมื่อกี้
ตรงอยู่ไหนวะ
อยู่นี่ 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 มองในแผนที่ดิ มีหัวขาวกับหัวแดงอ่ะ
ลอยรักห่วงสวาท อ่ะเนาะ
อยู่ข้างบน อยู่ข้างบน
เออ เอาวันนี้จะไปฆ่า
อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่ อยู่นี่ นี่ อยู่นี่ นี่นี่นี่อยู่ข้างหลัง
หาทางขึ้นอยู่
อยู่ข้างหลัง
หาทางข้างหลัง
ข้างหลังนี่
อ๋อ ผมนี่ตกใจ
ไป ไป <laughs> มาทางนี้ ทางซ้าย ทางซ้ายไปทางซ้าย
ตัวเตือนหรอกแต่มึงเนี่ยเขาเป็นปากทัศนคติ
ไป มาทางซ้าย ซ้าย ซ้าย ซ้าย
แล้วหนูไปอาบน้ำดีกว่าปะ เอาม่านลงด้วย
ทางซ้ายเลยทางซ้ายเลย โอ้โอ้สูงสูงสูง
จะอาบน้ำได้สบายตัวปะ
ข้างหน้าเนี่ยเป็นเมืองละ ข้างหน้าเนี่ยเป็นเมืองละ เฮ้ เฮ้ย อุ้ย เจอพวกไม่ดีครับ เอาเลย เล่นมาเลย
สักวันแบบเดือนเดือนก็ตก
นี่ไง เอาไปเลยเนี่ย ตัวเนี้ย โอ้โห แหลกแค่ย่อยนะ จังหวะนี้ เรียบร้อย เก็บครับ บวกสาม เรียบร้อยครับ เราก็ถึงเมือง เจโรดาร่าซิตี้แล้ว จังหวะนี้
หลับได้
ฮะ what what
รู้สึกเหมือนถ่าย เอ็ม วี อยู่
<laughs> มา มาอยู่ที่เมืองเทโรดาร่าซิตี้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวเราจะพาเชนเก็บเวลกันก่อน แต่ว่าอันนี้เมืองมาถึงไหนๆก็มาแล้ว เดี๋ยว ขอพาเชน ทัวร์เมืองแป๊บนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวตัดคลิปก่อนเลย โอเค โอ้ย หายค้างอะ แม่งค้าง มาต่อ มาครับ เราจะมารับ quest กันตรงนี้ นี่เห็นไหมมันจะมีสี เขียวๆขึ้นบนหัวนะฮะ สนทนาเลย do you have อ่า อะไรวะ มาคุยต่อคุยต่อ เปิด map เปิด map เปิด map แล้วไงต่อ โอเค ตอนนี้เรารับ quest ไปแล้ว เสร็จแล้วให้เรากดเปิด map เปิด map แล้วไง อ่า เจอแล้วครับ มันจะเป็นสีฟ้าๆเช่นเห็นยัง ลองกด M ดู กด M เปิด map
กด M
เออ รู้สึกตอนนี้ frame rate ตก ตกขนาดหนักเลย เห็นยังมันจะเป็นสีฟ้าๆเขียนว่า อะไรเนี่ย Rune of Alulon
ไม่มีนะเว้ย
เออ หาดีๆ มันจะเป็นดาบรูปดาบไขว้เห็นปะ
เดี๋ยวก่อนนี่กูยังไม่ได้ไปรับ quest เลยมั้งเนี่ย
คุยยังมันจะเป็นสีเขียวอยู่ปะเนี่ย มาตรงนี้ดิ เนี่ยที่กูยืนอยู่เนี่ย เนี่ย ที่กูยืนอยู่เนี่ย
เดินหา
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ละ
เห็นยังมันจะมีคนหนึ่งขึ้นหัวสีเขียวเห็นยัง ของมึงขึ้นหัวหัวสีอะไรอ่ะ เนี่ย คนเนี้ย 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 ลาเลียน่าเนี่ย ชื่อลาเลียน่าเนี่ย คนเนี้ย เนี่ยที่กูยืน
สีม่วง
สี สีอะไรนะ
ผมสีม่วงตัวสีเขียว
ไม่ ข้างบนมันจะมีเครื่อง เหมือนเครื่องหมายกำลังพูดอะ กำลังพิมพ์อะ เห็นปะ
อาบน้ำดีกว่าขนุน
เห็นปะเชน เห็นปะเนี่ยบนหัวอะ
ไม่เห็นหรอไม่เห็นหรอ
ไม่เห็นเหรอเนี่ยบนหัวเนี่ย มันจะเป็น เนี่ยบนหัวเนี่ย เออ เห็นปะเนี่ย บนหัวมันจะเป็นสีเขียวอ่ะ
ไม่นะเว้ย
อ๋อไม่เหรอโอเคไม่ไม่ไม่เป็นไรโอเค เราก็รู้แล้วเราจะไปที่ไหนกันโอเคงั้นเดี๋ยวขอปรับแผนที่ก่อนเลยว่าจะเดินไปทางไหนโอเคเราจะไปทาง จะไปทางทิศ W นี่มันทิศไหนวะเชนกูลืมแล้ว
ใต้ไง
W ไปใต้ครับ let's go ไปใต้ ไม่รอแล้วไปเลย เอ้ย ลืมเก็บเสบียงช่างแม่งครับ <laughs> ตายก่อน
ได้ข่าวว่ามึงเป็นคนสุพรรณ
ฮะ
ได้ข่าวว่ามึงเป็นคนสุพรรณ
อะไรนะ
ได้ข่าวมึงเป็นคนสุพรรณ
อะไรวะ พูดพูดใหม่
ได้ข่าวว่ามึงเป็นคนสุพรรณ
อ๋อ สุพรรณเหรอ โอ้ ไปลงไตครับ ผมจะไปไตผมคนสุพรรณ
ร้องเพลงไอ้นั่นเด้เพลงนั้นมึงเนี่ยตำนานมาก
เออไม่ร้องไม่ร้องไม่อยากดัง
<laughs>
<laughs> ไปไป เดินไปทางใต้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเจอกับอะไรบางอย่างทางใต้ ตัวดีตัวร้ายวะเนี่ย สีม่วง โอ้วิสาดไปแล้ว เดินหนีก่อนเลย เก็บก่อน เห็นดอกไม้สีชมพูเก็บ เป็นรูปหัวใจอ่ะ เหมือนดอก ดอกอะไรอ่ะ ไอ้ดอกอะไรวะ
มึงอยู่ตรงไหน
เดินมาทางใต้ มาทางใต้
ไปไป
ทางใต้ มายังเออมาแล้วเดินมาเลยทางไป
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ
ระวังระวังโดนวิสาดคา
ไม่ใช่ดิ เดี๋ยว เอ้ยไม่ใช่ W มันตะวันออก
โอ้พากูมัวเอาโดนแล้วลาเชน
เออ
โอ้โหแม่ง แม่งทำลาย เอ็น พี ซี ไอชัวไปเลยหนีเลยแม่งไปทำลาย เอ็น พี ซี ในเมือง
เออ W มันตะวันออก
เออโธ่ไอ้
West
มึงพากูมั่วงั้นตะวันออกพูดภาษาตะวันออกตะวันออกพูดไงวะ ช่างแม่ง
เพราะว่าเออ
ช่างแม่งแล้วกูเจอนกคู่หนึ่งตัว ฆ่าแม่งเลยโอ้โหเจอยาก อย่าไปบู๊กับมันเลเวลมันไม่พอเออเลเวลเราไม่พอพูดปกติเลย
ไปแม่งเลยกูวิ่งเอาเอ้ยเอ้ยมึงอยู่ไหน
นี่ตัวนี้เลยตัวนี้เลยนี่ นี่
ฮะ
นกคู่นกคู่ เล่นแม่งเลย
ครับ
เล่นแม่งเลยโอเคไป ไป ไปโอ้โห frame rate
อ่ะ
frame rate ตกขนาดหนักไอ้ข้างหน้านี่โอ้โห
กูอยาก
แม่ง
กูอยากไปเจอยา
มึง มึงอย่าไปบู๊กับมันกูขอลอง
ขอว่าจะให้กูไปบูแม่ง
อย่าไปบู๊กับมัน เดี๋ยวมึงตายเอาซะเปล่า
ไอ้เหี้ยพวกแดงแม่งไล่ฆ่ากูแล้วเนี่ย
อุ้ยแดงโหดว่ะ นี่ไงเล่นแม่งเลย เล่นแม่งเลยช่วยลุมเลยดิ อุ้ยกูตายแน่นั่นไงเรียบร้อย เดสมอเล
อ้าวล่วง
ตอนนี้ขอเก็บอ่าเสบียงก่อนเพื่อจะไปครับครับยา เดี๋ยวกูเก็บเผื่อแป๊บหนึ่ง มาเก็บก่อนเลยเกิดยังกด อา เกิด มามายังเอ่ยมาแล้วใช่ไหมมาเนี่ยมาเก็บก่อนเลยนี่
เกิด
มาเก็บก่อนเลย
กูเกิดตรงเทพี เห็นไม่เห็นไม่รู้กูวิ่ง
เห็นเห็นพื้นสีน้ำตาลหมายมามาหากูเลย โอเคกูยืนรออยู่ที่จุดสตาร์ทมาแข่งวิ่งกับกูดีกว่า เดี๋ยวกูเจี๊ยรอมึง เจี๊ยรอก่อน <laughs> นั่งนั่งเจี๊ยครับนั่งเจี๊ย มาแล้วใช่ไหมเนี่ยกูกำลังนั่งดื่มน้ำสำราญอยู่เลย โอเคไป
แม่ง
เลือดไม่เต็มไม่ต้องแดกมามาทางนี้เลย ไปตามเส้นทางเลยอ่าเจอแคมป์ไฟพอดี จัดการเลยครับครับซะหน่อยครับซะหน่อย ครับซะหน่อยกด อา เลยตรงไฟเสร็จแล้วก็เลือก Pineapple Cheese นี่ครับรัวๆออมดีกว่าออมดีกว่าไปจะได้ไปทำ
ต้องมี กูไม่อ้อมกูวิ่งตรง
quest กันสักทีเดินไปตามเลยถ้าเจอต้องออมมันมาเยอะเกินขนาดเราสองคนยังเอามันไม่อยู่เลย แต่ถ้าคนเดียวลุมได้อยู่ เดินทางการเดินทางนี้ช่างยาวไกล
กู รู้สึกเหมือนกูวิ่งแบบนารูโตะ
เออจริงๆแม่งวิ่งยิกเลย เจออะไรตีหมดโอ้โหข้างหน้ามีถ้ำนะครับระหว่างทางเราเจอ tiger เราเจอ tiger อยู่ตรงนี้ เอาเลยหมอย มานี่มานี่ข้างๆข้างๆไม่ใช่เขาไม่ใช่ ข้างๆนี่นี่ตัวนี้เลย
ครับ
tiger เห็นไหม tiger tiger เขาเข้าไปแล้ว เขาเข้าไปแล้วครับไอ้ตีดิตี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 เย้ ได้เท่าไหร่เอ่ย ในสาม
งอนมึงแย่งกู
มันได้เหมือนกันเว้ยแชร์เหมือนกันเฮ้ยไปตีตัวอะไรอ่ะ
กูจะไปหายักษ์นะครับ
เฮ้ยมาทางนี้ดิทางนี้ไปตามทางเหมือนเดิม
ไปไหน
นี่ไงทางเดิมอ่ะเดินเข้าถ้ำไปเลย เปิดไฟหน่อยในถ้ำแม่งมีค้างคาวแน่เลยวะกูว่านะ นั่นไงกูเจอเลยกูเจอแล้วค้างคาวเอ้ยไม่ใช่ค้างคาวนี่หว่า แม่งเหมือนค้างคาวจริง โอ้โห โอ้โห จะหาหาเหล็กหาเหล็ก อาจเจอเหล็กในถ้ำโอ้ไม่ไม่มีไม่มีเหล็ก ไปเดินทางปิดไฟเดินตรงไปตามเส้นทางแม่งมีเส้นทางให้เดินเลยนี่หว่า แต่เราจะออกออกนอกลู่นอกทางก็ยังได้ เฮ้ยเจอเจอกอบบินเว้ย ข้างหน้า
มันมันอยู่ตัวเดียวไอ้สัส
เออดูก่อนเป็นเป็นมิตรหรือศัตรูนะครับ มากูอ้อมมาข้างหน้าแล้ว ตามมาเลยเว้ยเอ้ยศัตรู เร็วเร็วเร็วกูรอหามึงเอ้ยไม่ใช่กอบบินกบนินจากบไอ้เหี้ยนินจากบ นินจาเต่าไอ้นินจากบไอ้นินจาเต่าหรือกบ กูเล่นแม่งก่อนเลยอันดับแรกกูหวดเลย
นั่น
กูหวดเลย แล้วยังไงอ่ะ หูโหดจริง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 หุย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  เชนเล่นแม่งดิเชน โอ้โห โหดจริงโอ้โหเรียบร้อย เกือบไม่รอด ดิ้งแป๊บ <laughs> ดูเลือดกูด้วย เกือบไม่รอดเอ้ยเจอเจออีกตัวเจออีกตัว เจออีกตัวนู่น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  เจออีกตัวเจออีกตัวอยู่อยู่อยู่ข้างหลังเห็นป่ะเห็นป่ะนะเดินอยู่คนเดียว
ห้าหนึ่งสองสาม
ไม่เห็น
หันไปทาง E อ่ะหันไปทางอ่า
หกวัน
E นี่มันทิศไหนวะ
ทิศตะวันตก
เออเนี่ยหันไปทางที่อ้าวหายไปแล้ว
หุย
ดิ้งก่อนดิ้งก่อน โอเคโอเคไปต่อไปต่อ ไปต่อไปเข้าเข้าเข้าเส้นทางเข้าเส้นทางเราออกนอกลู่นอกทางแล้ว เข้าเส้นทางต่อเข้าเส้นทางต่อ
อะไรนะ
โรงเรียนอยู่เขาไปประชุมที่ระยองโรงเรียนหยุดวันที่ห้าวันเฉลิมเกียรติ หกเสาร์อาทิตย์ใช่ป่ะแปดเก้าหยุดวันที่สิบวันรัฐธรรมนูญ
อ้าวก็ดีแล้วนี่ขนมมันไม่ค่อยอยากไป
เข้าเส้นทางครับเข้าเส้นทาง ตอนนี้ก็ยังไม่เจอกระต่ายสักตัวนะฮะถ้าเจอนี่จะจับ
น่าไปเที่ยวบ้านอาโมแล้วเนี่ยแต่ราเชนไม่ได้อยู่ด้วยเนี่ย
ก็ไปเหลือ
อ่าเชนเจอหนึ่งตัว เจนเจอหนึ่งตัวเดียวๆเลย
อ่า
มิดหรือศัตรูอ๋อเป็นมิด เป็นมิดก็ช่างมันทำไมมึงเดินช้าจังเลย ได้ข่าวมึงเป็นศิษย์นารูโตะไหมฮะ โอ้โหย
สับแล้วเอ้ย
โอ้โห มืดว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเหล็กก่อนหาเหล็ก เดินหาที่มันเป็นก้อนๆน่ะ ถ้าเจอก้อนๆก็ตีได้เลย ไม่มีฮะ ไม่มีเราก็ไปต่อ นี่นี่นี่เก็บได้นะอันเนี้ย อันนี้เก็บได้
เก็บเลยกูวิ่งอยู่
โอเคไป เดินทางต่อ
ศิษย์นารูโตะฮะ
ศิษย์นารูโตะ
เดอเดอศิษย์นารูโตะ
ศิษย์นารูโตะนะครับ โปรเกมนี้แม่งวิ่งโคตรซอยเลย ไม่มีวันเหนื่อยครับ โหดจริงๆ มีแต่วันตาย เอ้ยไม่มีวันตายด้วย ตายแล้วก็ฟื้นใหม่ได้ โหดเลยนะฮะจังหวะนี้
จากนั้นตกปลาพูดถึงพูดถึงพูดถึงจุดตกปลาแล้วนึกถึงเกม Minecraft
อย่าอย่าพูดถึงมัน มันเป็นเซิร์ฟ
เดี๋ยวกูขึ้น
<laughs> มันเป็นเซิร์ฟที่ไม่มี protect ให้ตั้งแต่แรกนะ เศร้าแป๊บนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูไปดูซะนะ <laughs> ถึงความเกรียนของคนเรา
เอามึงอัดอยู่เหรอ นึกอัดอยู่เหรอวะ
เออดิ
เวนกูเพิ่งรู้
หรือที่ใคร หรือที่ใคร เอ่อ ใครจะดูอ่า อะไรคุกกี้รันก็ดูได้นะ โอ้โห ตอนนี้คุกกี้รันนี่มี เอ่อ <laughs> ยอดวิวดีมาก ดีกว่าชาวบ้านเลย จะห้าร้อยอยู่แล้วเนี่ย
นี่มึงก็ present คลิปตัวเองนี่แหละ
สุดยอด <laughs> present ด้วยนะครับ ส่วนคุกกี้รัน part สี่อะไรอย่างเงี้ยผมเล่นไม่ได้แล้วนะ โหลดมาแล้วมันเด้งอะใน BlueStacks เออเออเออเสียใจกันด้วย <laughs> เพราะว่าใครที่อยากเห็นผมเล่นแบบเอาวิธีคนจนนะฮะ ไม่มีไม่ต้องเติม ไม่เติมก็เทพได้อย่างเงี้ย เออ มันเป็นวิธีที่ดีนะครับ แล้วก็ได้สกอร์เยอะด้วย แบบไม่ต้องเติมเพชรให้เสียกระตังเหมือนที่ข่าวมันออกอะไรนะ ซื้อเพชรคุกกี้รัน
สองล้านเว้ย
เป็นหนี้สองแสนกว่าอะไรอย่างงี้เอ้ยเอ้ยเชนไปไหนเนี่ยมึงออกนอกลู่นอกทางเหรอ
สองล้านมั้ง
<laughs> ไม่ดีนะ เป็นลูกไม่ดีนะ ออกนอกลู่นอกทางอะ <laughs> เราต้องอยู่ในทางของเรา ตอนนี้เราถึงไหนแล้วครับ โอ้โห
เฮ้ยมึงอย่าอย่านำสิทธิ์นารูโตะดิ
อีกไกลครับ อ่า เราให้สินเราโตะนำครับ โอ้โห เดินทางไกลอยู่พอสมควรเลยนะครับ
ไปย่อ
โอเค เราจะตัดคลิปกันหน่อยนะครับ เพราะว่ามัน มันไกล บวก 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 เฮ้ย เจอกระต่ายแล้ว ฉลอง อย่า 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 โอเค เชน ตัวนี้เลย เดี๋ยวกูเอามันล้มเอง โอเค ล้มแล้ว ยัดเลย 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 ล้มแล้ว ล้มแล้ว โอเค นี่นี่กระต่ายอย่าเพิ่งฆ่าอย่าเพิ่งฆ่าเอาเอาเอาไอ้นั่นออกมา เอาไอ้นั่นมาโอเคครับเพื่อนผู้ชมเราจะมาสาธิตการ การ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  กระต่ายนะจ๊ะ เร็วเร็วเร็วเอาเอาแครอทออกมาเชนเอาแครอทออกมา นี่นี่นี่เอ้มายืดเลยยืดเลยคนละตัวคนละตัวแหม จะได้ขี่กระต่ายแล้วนะครับเลเวลใครถึงก็ได้ไปอ่านี่มันกินของกูได้เห็นไหม มานี่ดิ เดินมาเดินมาตรงฝูงกระต่ายอ่ะ นี่นี่นี่มันเริ่มกินเย้ได้แล้ว ได้กระต่ายแล้วฮะ จังหวะนี้นี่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  อะไรอะไรให้มันกินให้มันกิน นิ่ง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 ให้มันกินก่อน นั่นแหละนั่นแหละ รอเวล up นะเสร็จแล้วก็ up skill ขี่จะได้ขี่กระต่ายได้ เป็นไงเป็นไงเจ๋งว่าได้สัตว์เลี้ยงแล้วครับนี่ผม up แล้วนะอุ้ยกระทิง อย่ายุ่งอย่ายุ่งบอสบอส
จะนั่งยังไงวะ
โหดเลยต้องต้องรอเร็ว up skill ขี่ก่อนเห็นไหมกดตัว X อะแล้วมันจะมีเป็นรูป riding อะ riding เห็นไหมมันจะเขียนว่า riding
แล้วมันจะตามกูไหม
ตามลองเดินดูดิ อ่ะเรามาฆ่ากระต่ายเล่นกันดีกว่าไหนๆก็มีสัตว์เลี้ยงแหละฆ่าแม่งเลยมันจะช่วยเราฆ่าได้ดีมากเลยเว้ยคนละตัวไปเลย
โคตรเหี้ย
เรียบร้อยเก็บง่ายง่ายได้เหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่งตัวนี้ตัวนี้
ตัวไหนเป็นสีฟ้ามันก็เป็นสามารถเป็นตัวของเราใช่ปะ
ใช่ส่วนสีเขียวนั้นไม่ใช่แล้วเราฆ่าทิ้งให้หมดโอเค อ่าไม่เอากระทิงนะเชนอย่าไปเล่นกับกระทิง <laughs> ไปดูคลิปของอ่าลุงพีมาโหดโหดมากกระทิงอู้ยตัวนี้ตัวนี้อุ้ยแย่แล้วครับมันเห็นแล้วครับ
ไหนกระทิง
มันเห็นอย่างนี้ ก็อยู่ไม่ได้แล้ว ตายโอ้ยตายแล้ว ตายเลยเชนกูกำลังไปหาเราแบบ เชนมึงยังอยู่ไหม
ติดนารูโตะวิ่งหนีอยู่เลยอะ
มึงอย่าไปหากระทิงนะเว้ย เออกระทิงมันตามเออดีแล้วไม่ตามโอเคโอเคโอเค มาต่อมาต่ออ่าหลักการเหมือนกันนะครับถ้าสัตว์เลี้ยงเนี่ยเห็นไหมฮะมันจะมีค่าของอ่าเป็นหยดน้ำอยู่เช่นไหมวะ เฮ้ยอย่าอย่าไปยุ่งกับมัน
วิ่งเลยเย้
โอ้ยตายแน่นอนมึงลาก่อนลาเชน
มันตามกูเหรออ้าว
<laughs> กระต่ายเนี่ยนะครับดูนะฮะมันจะเป็นหลอดมันจะมีหลอดอ่ะหลอดเหมือนหยดน้ำอยู่ถ้ามันคือความเหนื่อยนั่นเอง ถ้าเราอยากให้กระต่ายเราหายเหนื่อยเราก็ต้องมาวิ่งที่แหล่งน้ำครับแล้วเอามันไปอยู่ในน้ำเห็นไหมครับหลอด
อ่ะแล้วก็ตายกูไปไหนอ่ะ
หลอดมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไอ้เนี่ยกระต่ายมึงว่ายน้ำมาตรงนี้แล้วหาเจ้าของแม่งว่ายแม่งมุดน้ำหาเจ้าของ <laughs> เฮ้ยแม่งมุดน้ำหาเจ้าของเดี๋ยวไปดูในคลิปได้ <laughs> มุดน้ำหาเจ้าของ <laughs> โอเคไปไปกันครับเดี๋ยวผมขี่กระต่ายดีกว่าอ่ะอันนี้ก็ตีได้นะครับบูสเนี่ยมันจะได้ท่อนไม้ครับแล้วก็ได้ใยอะไรมาสักอย่าง โอเคกลับเข้าสู่สภาวะปกติครับเข้าเส้นทางอ่าเจอเจอนี่ครับ ลาผากลาพาซ่าลาอะไร และพาก้าเอาเลยเอาเลยให้เลยให้เลยเปิดเลย
ขอกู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 เปิดแม่ง
เล่นเลย โอเค เอ็ม พี ขึ้นเยอะแล้วกดค้าง ยืนคนเดียวแล้วกดค้าง กดค้างแล้วปล่อยเออนั่นแหละ โอ้โหครับน้องเชนฆ่าได้นะจังหวะนี้
เฟี้ยวมากตอน
โอ้โหเราเราเจอเราเจอแกะครับเจอแกะเอาเอาเลยไหมเอาแกะเลยไหม อืมคลิปนี้ที่พาเวลอย่างเดียวครับผมศิษย์นารูโตะนะครับส่วนผมนี่เป็นอะไรศิษย์ศิษย์ซาสึเกะ ไม่
ดีแหละได้แดก
ล่อสังหารล่อสังหารล่อสังหาร ล่อสังหาร
โคตรเชี่ยเลย
สีแดงวะเฮ้ยสีแดงสีแดงเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย เล่นเลยเล่นเลยเชนเรามีสัตว์เลี้ยงคนละตัวละลุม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  เอายังเอายังเปิดแล้ว เปิดแล้ว
เปิดดิเหี้ยเปิดดิ
เปิดแล้ว ลุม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  เย้เย้อ้าว
อ้าวเหี้ย เฮ้ย เฮ้ยกูล่วงอ่ะ
ไปทั้งเจ้าของทั้งก็ตายครับจังหวะนี้
อ้าว
อยู่ไหนซินาโตะโอ้โห
โอ
ใกล้จะถึง
้
quest แล้วไอ้เข้าเส้นทางเข้าเส้นทาง กลับเข้าเส้นทางครับ เดี๋ยวขอดูก่อนนะเส้นทางอยู่ตรงไหน
ไอ้ยะเจอของดี
อยู่ทาง อยู่ทางอยู่ทางอยู่ทางขวาเจอของดีเหรอ มามามาทางขวามาทางขวา ทางขวาทางขวาทางขวา เดี๋ยวผมเก็บเวลก่อน โอเค มาทางขวาทางขวา เฮ้เฮ้
ไม่นะโอ
เจออะไรวะกระทิง
้ วัวแม่งกระทิงฆ่ากูตาย กระต่ายกูตายด้วย
<laughs> ได้ข่าวเป็นนารูโตะไม่ใช่เหรอนารูโตะต้องนี่คาถาแยกเงาพันล่างเฮ้ย
กูใช้กระสุนวงจักรไม่ทัน
โอ้โห เวลหนึ่งนี่มีกระสุนกงจักรแล้วได้ข่าวนารูโตะนี่โอ้โหเกิดไกลจังวะมาทางขวาด่วนเลย มาทางขวาด่วนเลย
ทางไหนวะเอ็นหรืออะไร
ทางอ่ะตัวเอ็นทางเหนือ
ไปเหนือ
ไปเหนือไปแอลเหนือ
ไปเลยเหนือเลยจ้า
ไปแอลเหนือแต่ทำไมสำเนียงเมืองไต้
เอาเหรอไปแอลเหนือเลยเจ้า
<laughs> โอ้โห
กูอยากฆ่าวัว
รอเวลเยอะๆเดี๋ยวเราจะมาแก้แค้นแน่นอนครับ แน่นอนแน่นอน
กูคงจะไปต่อไม่ได้แล้วล่ะ กูคงจะไปต่อไม่ได้แล้วล่ะ
ทำไมวะ เจออีกแล้วเหรอ
แกแม่งสามตัววิ่งยา
โอเคครับ <laughs> สำหรับ part นี้นะครับก็คงไม่มีอะไรมากแล้วนะเพราะว่า
ยา สิตาโอ้โหกูวิ่งแล้วอ่ะ
เชนนี่แม่งเจอ เจอศึกทรหดจริงๆเปิดมาก็เจอกระทิงเลยนะแต่ว่า
อ้า
แต่ว่าน้องพีนี่ไม่เจอนะฮะฟังเสียงโวยวายไปก่อนนะ
อ้า
<laughs> ไปแล้วครับสวัสดีครับ
อ้าควายตามกูแล้วเนี่ยเฮ้ย
<laughs>
อย่า